เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของคำสาปโบราณอันหนึ่งที่ว่ากันว่ามันเป็นสิ่งซึ่งทำให้เขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยเขาได้ไม่เจริญกันมาจนถึงในทุกวันนี้กันไหมครับ คือเอาจริงๆแล้วถ้าหากใครติดตามช่องแอดมานานเนี่ยนะ เราก็น่าจะพอรู้กันนะครับว่าแอดเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวพวกงมงายไสยศาสตร์อะไรแบบนี้กันหรอกนะครับ แต่ถ้าว่าพอแอดไปได้ยินเรื่องราวของคำสาปนี้มาเนี่ย บางทีมันก็อดนึกไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันก็มีบางส่วนของคำสาปเนี่ยก็ คลับคล้ายคลับคากับความซวยที่กัมพูชาเนี่ยต้องได้เจอกันมาตลอดอยู่จริงๆนะครับผม เพราะว่าตั้งแต่ในยุคที่เขมรได้ไปปลดล็อกคำสาปตัวนี้ออกมานะ มันก็ทำให้อาณาจักรของพวกเขาที่เคยรุ่งเรืองแบบเคยอยู่ในตัว top ของดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยได้ดิ่งเหวลงมากันแบบกู่ไม่กลับกันเลยนะครับผม จนคนที่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีทฤษฎีว่าหรือว่าการที่พวกเขมรเนี่ยเขาอยากจะมาได้ปราสาทต่างๆซึ่งอยู่ในสยามแลนด์ทุกวันนี้เนี่ย มันก็อาจจะเกิดมาจากการที่เขาเนี่ยอยากจะล้างคำสาปกันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างได้ซ่อนอยู่ยังปราสาทเหล่านั้นนะครับผมซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันเราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับโดยเริ่มต้นที่มาที่ไปของคำสาปนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันได้เกิดขึ้นมาในสมัยของขอมตอนที่มันเป็นราชวงศ์มหิธรปุระนะครับหรือว่าหนึ่งในราชวงศ์ที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดของขอมเลยที่พวกเขาเนี่ยก็ได้สร้างนครธมปราสาทบายนปราสาทตาพรหมอะไรนั่นนะประมาณยุคนั้นนั่นแหละครับพอจะนึกออกกันนะ ที่ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันมีชาวบ้านผู้ที่ทำอาชีพปลูกแตงอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นคนปลูกแตงที่แบบมี skill สุดยอดมากอ่ะคือปลูกแตงได้มาทั้งดุ้นใหญ่ดุ้นอร่อยทั้งหอมที่แบบ แค่เพียงใครก็ตามที่ได้เดินผ่านสวนแตงของชาวนาผู้นั้นแล้วได้ไปเห็นดุ้นแตงที่มันแบบอุ้มๆของชาวนานะก็ว่ากันว่า คนผู้นั้นเนี่ยก็จะห้ามใจไม่อยู่แล้วครับอยากจะเดินเข้าไปมวบดุ้นแตงของชาวนากันเลยทีเดียวซึ่งชาวนาผู้นั้นพอเห็นว่ามันมีคนอยากจะมาแอบกินแตงอยากจะมามวบแตงของตนเองอยู่บ่อยๆเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้สิครับผมปลูกแตงมาแทบตายจะให้ใครมาลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมชาวนาผู้นั้นเนี่ย ก็เลยเริ่มฝึก skill ของตนเองครับในการเขวี้ยงหินเขวี้ยงหอกไปเนี่ยแบบใครเข้ามากินก็เขวี้ยงใส่ไว้หัวแตกกันเลยมีควายตัวไหนเข้ามาก็เขวี้ยงหอกจิ้มให้ไส้มันทะลุเลย จนทำให้ชื่อเสียงของเขานะครับมันก็ได้โด่งดังไปทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะทั้งความโหดแล้วก็ความแตงอร่อยนะครับผมซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยไอชื่อเสียงทางด้านความแตงอร่อยของชาวนานะครับมันก็ได้โด่งดังไปจนถึงหูของกษัตริย์ขอมในยุคนั้นซึ่งก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่9นั่นเองนะครับผม ที่พระเจ้าชัยวรมันพอได้ยินข่าวเรื่องแตงลูกใหญ่ๆหวานๆขึ้นมาเนี่ยท่านก็เกิดน้ำลายสอก็แบบอยากจะลิ้มลองแตงอันนั้นบ้างก็เลยได้ส่งคนมาหาชาวนาปลูกแตงคนนี้แบบ องค์กษัตริย์น่ะอยากจะขอแตงของเจ้าไปลองกินสัก 2-3 ดุ้นเนี่ยจะได้ไหมซึ่งชาวนาผู้นั้นนะครับเมื่อมีองค์กษัตริย์มาขอแบบนี้จะไม่ให้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมคือกษัตริย์ขอเนี่ยถ้าไม่ให้เดี๋ยวก็หัวหลุดออกจากบ่านะครับผม นั่นแหละชาวนาผู้นั้นนะครับก็เลยได้ส่งแตงเข้าวังเลยแล้วพอกษัตริย์ได้ทรงพระมบแตงเข้าไปนะครับก็ปรากฏว่า รสชาติแตงนี่มันจังหวานหอมอร่อยถูกใจองค์กษัตริย์มากเลยองค์กษัตริย์ก็แบบจะทำไงดีอยากกินแตงแบบนี้ตลอดเลยอ่ะจะไปขอชาวนากันทุกครั้งก็จะลำบากเกินไปนะอ่ะงั้นเราก็รับชาวนาผู้นี้เข้ามาให้มันปลูกแตงมาทำแตงอะไรกันอยู่ในวังเลยสิองค์กษัตริย์นะครับก็เลยได้ทรงถากถางที่ในแบบวังเอาไว้แล้วก็ให้ชาวนาผู้นี้มาทำหน้าที่ในการปลูกแตงหลวงนะครับผม และนอกจากนั้นเองด้วยความที่ชาวนาผู้นั้นเนี่ยเขามีความสามารถในการ เขวี้ยงหอกเขวี้ยงอะไรเป็น skill เสริมอยู่แล้วนะ องค์กษัตริย์เนี่ยก็เลยได้ให้ชาวนาผู้นั้นแหละได้ดูแลสวนแตงไปด้วยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบจ้างยามจ้างรปภ.ที่ไหนมาเพิ่มมีทั้งแบบชาวนาแล้วก็มีรปภ.ไปในคนคนเดียวกันเลยซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยองค์กษัตริย์ก็มีคำสั่งด้วยนะว่าถ้าหากเจ้าไปพบว่า อ้ายอีหน้าไหนคิดจะเข้ามาขโมยแตงแล้วก็ เจ้าเขวี้ยงหอกไปเลยไปฆ่าอ้ายอีผู้นั้นเนี่ยให้ตายกันแบบไม่ต้องถามไถ่อะไรมันก่อนเลยนะครับแต่ว่าในเวลาต่อมาไอ้คำสั่งขององค์กษัตริย์เนี่ยมันก็ดันมาเป็นปัญหากับองค์กษัตริย์เองนะครับ เนื่องจากมันได้เล่าว่ามันมีอยู่คืนนึงเนี่ยที่องค์กษัตริย์ก็เกิดตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืนแล้วแบบโอ้ ท้องร้องแล้วก็หิวแตงขึ้นมาซะงั้นนะครับแต่มันนั้นหิวมาในตอนดึกด้วยเนี่ยจะเรียกให้ใครไปเด็ดแตงมาเนี่ยเขาก็นอนหลับกันหมดแล้วแต่แบบองค์กษัตริย์จะมวดแตงเหลือเกินท่านนะครับก็เลยได้เดินลงไปในสวนแตงด้วยตัวของพระองค์เองเลย หลังจากนั้นก็พยายามจะไปเด็ดแตงออกจากขั้วมานะครับผมซึ่งพอลงไปในสวนแล้วมันก็ต้องมีเสียงแบบเสียดสีกับใบไม้ชุกแชกชุกแชกอะไรแล้วใช่ไหมครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ชาวนาหลวงผู้นั้นนะก็เกิดได้ยินเสียงแบบชุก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 ขึ้นมาในสวนแล้วพอเขาได้เบิ่งไปในสวนที่มืดๆเนี่ยก็เห็นว่าต้นแตงมันก็ได้ขยับอยู่จริงๆชาวนาก็เลยคิดว่าเนี่ยมันต้องมีอ้ายอีโจรเนี่ยมาขโมยแตงและชาวนาก็เลยจับหอกนะครับพุ่งวุบเข้าไปในพุ่มแตงเลยซุบตึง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 เสียงดังขึ้นมาเลยและชาวนาก็แบบสบายใจข้าได้กำจัดแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปนอนต่อนะครับผมแต่ พอรุ่งเช้าได้ขึ้นมาถึงแล้วก็โอ้โห ชาวนาก็ได้ตกใจเลยครับเพราะว่าไอ้ที่เขาเขวี้ยงหอกไปซุบเมื่อคืนนี้เนี่ยมันคือองค์เหนือหัวนั่นเองนะครับที่แบบโอ้ my god เป็นกษัตริย์ที่ได้มีจุดจบแบบทุลักทุเลมากที่สุดเท่าที่แอดเคยได้ยินมาเลยคือจุดจบเพราะท่านอยากมวบแตงตอนดึกซะงั้นนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผมเมื่อองค์กษัตริย์ท่านเนี่ยได้จากไปแล้วทางราชสำนักเนี่ยก็เกิดวุ่นกันเลยล่ะสิเพราะว่าเขาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องหาผู้นำคนใหม่ขึ้นมาใช่ไหมทางราชสำนักก็แบบทำยังไงดีล่ะทำยังไงดีคือเขาจะไปหาเชื้อพระวงศ์คนใหม่ให้มาสืบสายความเป็นกษัตริย์ต่อไหมหรือว่าจะไปคัดเลือกคนที่มีความสามารถเนี่ยให้มาบริหารบ้านเมืองกันไหมนะครับผมเราก็ต้องบอกว่าก็ไม่นะครับผมแต่ว่าทางราชสำนักในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีวิธีการเลือกองค์กษัตริย์ที่แบบ อย่างว่ามากก็คือเขานะครับได้มีการปล่อยช้างหลวงออกตัวหนึ่งไปนะให้ดูซิว่าช้างหลวงตัวนั้นเนี่ยมันจะไปหยุดอยู่ที่หน้าใครครับผมซึ่งถ้าหากช้างหลวงตัวนั้นได้หยุดอยู่ที่หน้าใครนะก็จะหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ได้มีบุญญาธิการที่จะขึ้นมาเป็นองค์กษัตริย์องค์ต่อไปนะครับผมซึ่งแบบเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันเลือกองค์กษัตริย์นะไม่ใช่พิธีแรกนาขวัญจะทำแบบง่ายๆกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับผมพวกเขาเนี่ยก็ได้ปล่อยช้างหลวงออกไปซึ่งพอช้างหลวงได้เดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ไปนั่งลงแล้วก็ไปโค้งคารวะกับชายคนหนึ่งเข้าครับซึ่งชายคนดังกล่าวก็คือ ชาวนาผู้ที่ได้ปลูกแตงหวานผู้นั้นนั่นเองหรือว่าคนที่ได้เอาหอกเนี่ยพุ่งฆ่ากษัตริย์ไปก่อนนั่นแหละในเวลาต่อมานะครับชาวนาคนนั้นก็เลยได้ถูกยกย่องขึ้นมาเป็นองค์กษัตริย์ภายใต้พระนามว่า พระบาทตรอซอกพระแอมนะครับผมหรือถ้าจะแปลเป็นชื่อไทยก็จะแปลว่าพระเจ้าแตงหวานเนี่ยแหละนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เป็นนิทานชาวบ้านที่ได้กล่าวถึงการขึ้นมาครองราชย์ของพระเจ้าแตงหวานนะว่าท่านเนี่ยได้ขึ้นมาครองราชย์ได้ยังไงทั้งๆที่ท่านเนี่ยไม่ได้มีเชื้อความเป็นเจ้าอะไรกันอยู่เลยนะครับผม แต่ปัญหาก็คือมันจะมีความจริงที่อยู่ในเรื่องนี้ได้มากกันขนาดไหนนะครับเพราะถ้าหากใครฟังเรื่องราวแล้วมีสติหน่อยแล้วรู้สึกว่ามันมีความแปลกๆอะไรอยู่หลายอย่างเนี่ยแอดก็ต้องบอกว่าแอดก็รู้สึกเช่นกันนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตั้งแต่เรื่องการแต่งตั้งกษัตริย์แล้วอะที่แบบจะบ้าเหรอจะให้แบบแค่ช้างตัวเดียวด้วยนะเดินมาหยุดข้างหน้าคนไหนแล้วคนนั้นได้เป็นกษัตริย์ราวกับแบบพิธีจรดแรกนาขวัญคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็คงไม่ทำอะไรง่ายๆแบบนี้หรอกมั้งนอกจากนั้นนะครับพอแอดได้ลองไปศึกษาหาประวัติศาสตร์ในช่วงเวลารอยต่อของกษัตริย์ชัยวรมันที่9กับกษัตริย์องค์ต่อมาจริงๆเนี่ย ในประวัติศาสตร์นะครับก็เขียนบอกว่าพระเจ้าชัยวรมันที่9เนี่ยได้ทรงโดนโค่นล้มราชบัลลังก์ลงจากพวกกบฏชาวนานะครับผมคือมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้พระเจ้าแตงหวานที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับไพร่เป็นทาสธรรมดาเนี่ยแหละที่อยู่มาวันนึงก็เกิดกำเริบเสบสารขึ้นมาแล้วก็ได้รวบรวมไพร่พลเข้ามาจนกระทั่งราชวงศ์มหิธรปุระหรือว่าไอ้พวกราชวงศ์ที่ได้ใช้ชื่อแบบวรมันวรมันวรมันต่อท้ายเนี่ย ก็ได้ล่มสลายลงไปเลยนะครับผมซึ่งด้วยความที่ว่าราชวงศ์ตระกูลวรมันทั้งหลายแหล่เนี่ยเขามีเชื้อเจ้าอะไรกันอยู่ใช่ไหมแล้วแบบอยู่ๆมีคนธรรมดาก็ไปล้มเจ้าแบบเนี้ยมันก็ต้องมีประชาชีบางคนนะที่เขารับไม่ได้กันอย่างแน่นอนนะครับผมว่าแบบอุ้ยนี่คนธรรมดาเนี่ยจะมาเป็นกษัตริย์ได้ยังไงมันก็เลยอาจจะเกิดการสร้างโฆษณาชวนเชื่อขึ้นมาครับก็คือแต่งนิทานเรื่องราวดังกล่าวนี่แหละว่าแบบมีช้างหลวงนั้นมาคารวะต่อหน้าเลยก็เลยทำให้ดูเป็นแบบคนมีบุญญาธิการได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์อะไรกันแบบนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆเรื่องราวโฆษณาชวนเชื่อตอนผลัดแผ่นดินแบบนี้มันก็เป็นสิ่งคลาสสิกที่ได้เกิดขึ้นทั่วโลกนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่กัมพูชาหรอกนะครับผมแต่ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆทั่วโลกเลยก็คือ องค์พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 หรือว่ากษัตริย์ที่ได้โดนกดปุ่มชัตดาวน์ไปแล้วโดยพระเจ้าแตงหวานเนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยก็ยังมี buff ของคำสาปอยู่นะครับผมคือตายไปแล้วก็ยังมีแบบ buff ที่ทำงานอยู่ ซึ่ง buff คำสาปที่ว่านั้นนะคือคำสาปแห่งวรมันครับผมที่ก็ได้ถูกร่ายขึ้นมาโดยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1 นั่นเองนะครับผมหรือว่ากษัตริย์ของขอมผู้ที่ได้เคยรวบรวมอาณาจักรขอมให้มันได้เป็นปึกแผ่นแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับผมหรือว่าคนที่ได้สร้างปราสาทพระวิหารที่มันเคยเป็นปัญหาระหว่างสยามกับเขมรในยุคหนึ่งนั่นแหละคนคนนั้นแหละครับผมเขาก็ว่ากันว่าในสมัยที่พระองค์ได้สถาปนาราชอาณาจักรขึ้นมาให้มันเป็นปึกแผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะพระองค์เนี่ยก็ได้มีการสงบความวุ่นวายอะไรที่มีมาอย่างช้านานของดินแดนตรงนั้นนะครับแต่แล้วเพื่อความมั่นใจว่าไอ้ความวุ่นวายเหล่านี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะครับท่านก็ได้มีการร่ายคำสาปใส่ลงไปกับผู้ที่จะมาทำร้ายหรือว่าทำลายสายเลือดวรมันหรือเชื้อเจ้าต่างๆเอาไว้ด้วยโดยในคำสาปเนี่ยก็จะมีเนื้อหาอย่างเช่น ผู้ใดก็ตามที่จะมาทำร้ายหรือทำลายเลือดเนื้อเชื้อไขวรมันหรือเชื้อเจ้าต่างๆอ้ายอีผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องได้รับความฉิบหายไปชั่วกับชั่วกันคือเละอย่างสิ้นเชิงและชนชาติของอ้ายอีผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นตกเป็นทาสของชาติอื่นๆตลอดไปที่เมื่อจะลุกขึ้นมาสู้เมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ แต่เท่านั้นยังไม่พอพี่น้องของอ้ายอีพวกนั้นเนี่ยมันก็จะต้องลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากันเองเกิดความพิบัติโกลาหลขึ้นครั้งใหญ่มีภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็จะต้องถูกทิ้งเอาไว้ให้ล้าหลังไร้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาหรือถ้าแปลง่ายๆก็คือสาปแช่งให้ไม่ได้แบบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปอะไรเลยประมาณนั้นแหละครับผม ซึ่งเขาก็ว่ากันว่าพอหลังจากที่พระเจ้าแตงหวานหรือว่าชาวนากบฏผู้นั้นเนี่ย ได้ไปโค่นล้มพระเจ้าชัยวรมันที่9ลงนะครับมันก็เหมือนกับจะเป็นการปลดล็อกคำสาปอันเนี้ย ไปด้วยพร้อมๆกันในคราเดียวกันเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ครั้งที่ราชวงศ์ของพระเจ้าแตงหวานเนี่ยก็ได้อยู่ครองราชย์กันไม่นานนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้โค่นล้มลงและไอ้ราชวงศ์เขมรหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับคราที่มีกษัตริย์ซึ่งลงท้ายชื่อด้วยวรมันวรมันเนี่ยปกครองกันอีกเลยนะครับผมซึ่งในเวลาต่อมาเขมรเนี่ยก็ได้มาถูกทำลายไปจริงๆจากอีกอาณาจักรหนึ่งซึ่งรุ่งเรืองขึ้นมาในสมัยนั้นนั่นก็คืออาณาจักรอโยธยานั่นเองนะครับที่ก็ได้เรืองอำนาจแล้วก็เข้ามาตีบวกเขมรเนี่ย ไปจนสำเร็จนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าในเวลาต่อมามันจะมีพยายามสู้รบดิ้นขัดขืนอะไรกันบ้างเนี่ยแต่มันก็มักจะโดนตบตบตบเก็บลงไปตลอดเลยและพอถึงยุคที่เขมรเนี่ยไม่ได้เป็นของสยามแล้วนะครับเขมรเนี่ยก็ดันต้องตกเป็นของฝรั่งเศสกันต่อในยุคแห่งการล่าอาณานิคมแล้วพอยุคแห่งการล่าอาณานิคมได้จบไปเนี่ยมันก็ไม่วาย เขมรก็ต้องมาตกอยู่ภายใต้เวียดนามคือโดนเวียดนามยึดประเทศไปอีกนั่นแหละคนก็เลยคิดว่าอุ้ยคำสาปที่บอกว่าเขาต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมันก็จะเป็นจริงหรือเปล่านี่ถ้าเรานับว่าไอ้การซึ่งประเทศจีนเขาได้เข้ามามีอิทธิพลหรือมามีอำนาจต่างๆมากมายอยู่ในเขมรทุกวันนี้มันจะหมายความว่าเขมรเนี่ย ได้ถูกครอบครองด้วยนะครับมันก็หมายความว่าเขมรก็ยังไม่สามารถหลุดออกจากวงจรของคำสาปเหล่านี้ได้นะครับผม ส่วนไอ้เรื่องภัยพิบัติความโกลาหลที่แบบบอกว่าญาติพี่น้องจะมาตีเข่นฆ่ากันเนี่ยก็ว่ากันว่ามันสามารถดูได้จากพวกสงครามกลางเมืองต่างๆไล่มาเลยจนถึงยุคเขมรแดงกันนะที่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีพวกพี่น้องเขมรนะครับก็ลุกขึ้นมาตบกันเองฆ่ากันเองจับกันไปกดปุ่มชัตดาวน์จับไปทรมานอะไรกันแบบนี้เยอะแยะกันเลยแต่ว่าไอ้ข้อที่บอกว่าเขาได้โดนภัยพิบัติธรรมชาติมาโจมตีมีคลื่นลมมีพายุอะไรเข้าเนี่ยนี่แอดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาป่ะประเทศไหนเขาก็ต้องเจอกันหมดจะไปโยงกับคำสาปมากเกินไปมันก็ไม่ได้นะครับผมส่วนไอ้ข้อสุดท้ายที่เขาบอกว่าความเจริญต่างๆที่คำสาปเนี่ยได้ร่ายเอาไว้ว่าจะให้ลูกหลานของผู้ที่ได้ไปทำลายเชื้อเจ้าเนี่ยมันไม่สามารถได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลยนะก็ว่ากันว่าเราสามารถมองได้จาก สภาพความเป็นอยู่ของเขมรในทุกวันนี้นะครับผมหรือว่าดูจากง่ายๆพวกสินค้าโอท็อปส่งออกของเขมรนะที่ก็มานั่งนอนขอตังอยู่แถวๆประเทศเพื่อนบ้านเขานะครับผมซึ่งนั่นน่ะมันก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วที่หากว่าบ้านเขามันดีอะไรจริงเนี่ยเขาก็คงไม่ต้องส่งโอท็อปอะไรออกมายังประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้หรอกนะคือฟังไปฟังมาแล้วเนี่ยมันก็ช่างดูกับว่าไอ้เรื่องราวของคำสาปเนี่ยมันกำลังดำเนินอยู่จริงๆใช่ไหมครับผมซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะมันก็เหมือนจะมีข่าวว่า ทางการของเขมรนะครับเขาก็พยายามที่จะล้มล้างคำสาปนี้ออกไปอยู่เหมือนกันผ่านทางพิธีพวกบวงสรวงหรือว่าการแก้คำสาปอะไรแต่ชี้ชะนะครับพอเขาอยากจะทำพวกพิธีบวงสรวงอะไรแบบเนี้ยมันก็ดันเกิดเรื่องราวอาเพศขึ้นครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องราวล่าสุดที่มันได้เคยเกิดขึ้นมาตอนช่วงเดือนพฤษภาคมของปี 2025 นะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีฟ้าผ่าลงมาท่ามกลางนครวัดเพียงไม่กี่วันหลังจากที่พวกเขาได้ทำการบวงสรวงไปไม่นานจนทำให้มันได้มีคนตายกันไปเลยนั่นแหละเขาก็ว่ากันว่าโอ้โห my god เรื่องราวนี้เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับคำสาปกันแน่เลยแล้วนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังได้มีการไปค้นพบศิลาจารึกคำสาปต่างๆยังปราสาทโบราณอย่างเช่นพวก ปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองโต๊ดหรือว่าปราสาทตาควายอะไรเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันมีศิลาที่ได้จารึกผูกคำสาปอะไรเอาไว้ซ่อนอยู่ในปราสาทเหล่านั้นกันแบบแทบทุกที่เลยนะครับผมซึ่งพอแอดได้ยินเรื่องราวมาแบบนี้แหละเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบมันจะเป็นเรื่องจริงเหรอนี่มันจะเป็นเรื่องการผูกโยงอะไรกันหรือเปล่านะครับไอ้ศิลาคำสาปแบบเนี้ยมันจะมีจริงหรือเปล่าเราก็เลยลองไปเสิร์ชหาดูนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าโอ้ my god มันมีอยู่จริงๆด้วยครับแล้วอายุของพวกศิลาเหล่านี้ที่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะ มันก็สามารถเท้าไปได้ถึงยุคของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1หรือองค์กษัตริย์ที่ได้บอกว่าท่านเนี่ยได้ร่ายคำสาปเอาไว้ให้กับพวกที่จะมาทำลายราชวงศ์อะไรของท่านเนี่ยให้มันได้ชิบหายวายป่วงกันไปใช่ไหมครับผมซึ่งไอศิลาจารึกเหล่านี้บางอันถ้าหากใครอยากดูก็สามารถไปดูได้ตามพิพิธภัณฑ์หลายๆแห่งเลยในแถบภาคตะวันออกของไทยนะครับผมปัจจุบันเขาได้ขุดมาแล้วไปเก็บไว้ในนั้นแล้วแต่นั่นแหละครับผมเนื้อหาของในศิลาจารึกหลากหลายแห่งเลยเนี่ยเขาก็จะได้บันทึกประมาณว่าเนี่ยชาวเมืองได้มีกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงยุคนั้นมันได้มีแบบ เหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายของศิลาเนี่ยมันก็มักจะบันทึกไปด้วยคำสาปนะครับที่ประมาณว่าแบบผู้ใดก็ตามที่มาทำลายฐานของพระศิวะอ้ายอีผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องถูกส่งลงนรกมหาโกฏไปเลยหรือเอาง่ายๆก็คืออ้ายอีผู้นั้นจะถูกจับส่งเซิร์ฟเวอร์นรกไปตลอดกาลเนี่ยแหละซึ่งฟังดูแล้วมันก็เหมือนเป็นคำสาปที่มันมีจริงๆใช่ไหมครับผมแต่ว่าไอ้บรรดาข้อความคำสาปที่แอดได้ไปหามาทั้งหมดเนี่ยนะมันก็จะเป็นข้อความที่กล่าวถึงใครก็ตามที่ได้มาลบหลู่เทพเจ้าอย่างเช่นแบบมาทำลายฐานของพระศิวะอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งโอเคละบางคนจะบอกว่าก็พวกเขมรพวกขอมในสมัยก่อนมันก็นับถือพุทธปะปนกับฮินดูอะไรแล้วเขาก็มีความเชื่อในการที่แบบเจ้าองค์กษัตริย์เป็นเหมือนกับองค์สมมุติเทพเป็นองค์เทพอวตารอะไรกันแบบนั้นไอ้พวกพระศิวะอะไรที่เขาได้เขียนอยู่ในจารึกเนี่ยมันก็จะมีความหมายไกลๆแบบเป็นพวกกษัตริย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งโอเคเราก็อาจจะคิดอย่างนั้นได้แหละแต่ถ้าว่าไอ้ข้อยิบข้อย่อยต่างๆที่บอกว่าใครก็ตามที่ได้มาลบหลู่มาล้มเจ้าเนี่ยจะต้องเกิดความชิบหายวายป่วงมีภัยพิบัติอะไรเข้ามาพี่น้องตีกันหรือว่าไม่มีความเจริญเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกบันทึกอยู่ในจารึกเหล่านั้นกันนะครับคือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้พวกบันทึกคำสาปอะไรต่างๆนั้นนะเขาก็ได้เขียนโดยบริบทที่เขาตั้งใจจะปกป้องพวกวัดหรือว่าปราสาทต่างๆที่กษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะครับผมเนื่องจากว่าปราสาทสมัยก่อนเวลาเขาสร้างพอมีแท่นพระลึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็อาจจะมีสมบัติอะไรที่ไปวางซุกซ่อนอะไรอยู่ในนั้นกันหรือเปล่าแล้วด้วยความที่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี CCTV หรือว่ากล้องวงจรปิดอะไรมาติดส่องดูตลอดว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นมานะครับพวกเขาก็เลยต้องใช้วิธีเขียนคำสาปเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนกับกุศโลบายในการป้องกันไม่ให้โจรขุดสุสานขุดวัดอะไรเนี่ยเข้ามาขโมยสมบัติจากข้างในไปหรือเปล่านะครับผมและนอกจากนั้นเองเรื่องราวของพระเจ้าแตงหวานที่แอดได้เล่าให้ฟังไปในตอนแรกที่แบบมีคนปลูกแตงได้ไปฆ่าเจ้าแล้วก็แต่งตั้งตนขึ้นมาเป็นเจ้าตั้งชื่อว่าพระเจ้าแตงหวานอะไรกันใช่ไหม ไอ้บุคคลผู้นั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีตัวตนจริงอยู่ในประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แค่นักวิชาการกัมพูชาเขาได้เขียนมาบอกเดียวนะแต่นักวิชาการไทยเนี่ยก็ยังได้เขียนสรุปไปอย่างนั้นด้วยว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าพระเจ้าแตงหวานเนี่ยได้มีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าคืออาจจะเป็นบุคคลที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไปใส่ตรงเวลาของประวัติศาสตร์ที่มันได้โหว่นั่นน่ะให้มันดูมีเหตุผลมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าไอ้หลักฐานต่างๆที่บ่งบอกว่าพระเจ้าแตงหวานได้มีชีวิตอยู่จริงเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีเลยล่ะครับผมส่วนไอ้เรื่องราวของการที่มีฟ้าผ่าในตอนพิธีบวงสรวงของเขมรอย่างนครวัดจนทำให้มันเกิดคนตายอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ เราก็ว่ากันว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของการที่ได้เชื่อมโยงให้มันได้ไปเกี่ยวข้องกันมากกว่ากับเรื่องราวของคำส่งคำสาปอะไรพวกนี้นะเนื่องจากไอ้พวกปราสาทอะไรเหล่านั้นที่เขาได้สร้างยอดสูงๆไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสายล่อไฟอะไรกันอยู่แล้วแล้วก็มันก็เป็นปกตินะครับเวลาฟ้ามันจะผ่าลงมามันก็จะผ่าลงมาโดนพวกของเรื่องนี้เป็นธรรมดาไปนะครับคือแบบไอ้พระราชวังกู้กงที่จีนเนี่ยคือยังโดนประจำเลยโดนผ่าจนแบบไฟไหม้ไม่รู้กี่แล้วกี่รอบอะคือนั่นอะจะบอกได้ไหมว่าวังจีนเขาก็โดนคำสาปเหมือนกันมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับผม ส่วนเรื่องของการที่บอกว่ากัมพูชาได้โดนคนอื่นมาปกครองได้แบบไม่มีความเจริญอะไรกันอยู่เรื่อยมาเนี่ยเอาจริงๆมันก็เกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในโลกยุคก่อนใครมีอำนาจเขาก็จะข่มกันได้ใช่ไหมครับผมหรือแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเองเนี่ยถ้าหากบ้านเมืองไหนที่แบบมีนักการเมืองห่วยๆขึ้นมาครองเมืองหน่อยเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันก็ต้องนำประเทศได้ไปสู่ความดำดิ่งนะครับมันก็เจริญเข้ามาไม่ได้หรอกคือจะไปโทษเรื่องราวของคำสาปอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะไม่งั้นไอ้พวกชาติแอฟริกาต่างๆที่มันประเทศไม่เจริญมันก็โดนคำสาปกันไปหมดแล้วสิก็คือไอ้เรื่องราวของคำสาปเขมรเนี่ยเอาจริงๆมันก็อาจจะเกิดมาจากพวกกลุ่มคนบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบเขมรกันอย่างมากนะครับก็ไปแต่งเรื่องแต่งราวกันให้ชาติเขาเนี่ยได้ดูแย่กันลงไปนะครับผมคือแบบพูดแบบนี้เดี๋ยวอาจจะโดนหาแบบโอ้ชังชาติอีกไหมไอ้พวกเขมรไปอยู่กับเขมรเลยไปอะไรประมาณนั้นคือเราแค่จะบอกว่าเวลาเราจะฟังเรื่องฟังราวอะไรเนี่ยทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่บนหลักเหตุผลแล้วก็ไปหาข้อความเป็นเท็จเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่ปล่อยให้พวกโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมาชักจูงเราไปอยู่ตลอดนะครับผมและเอาจริงๆไอ้ปัญหาที่เขมรได้มีกับสยามอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มาจากพวกชาวบ้านตาดำๆธรรมดาเท่านั้นนะคือบางคนเขาก็ไม่ได้แบบเกลียดอะไรไทยมากหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ กลุ่มผู้มีอำนาจบางตระกูลนะครับผมที่เขาก็มักจะไปทำให้ชาติของพวกเขาเนี่ยมันได้ดูแย่กันนะครับผมและก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็จะกลับมาได้ดีดังเดิมนะครับหรือถ้าหากใครจะส่ง fan art นี่ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary ของแอดเลยนะครับผมและก็ยังมี IG ด้วยเด้อชื่อเดียวกันเลย FNDiary นะครับและสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย